<laughs> นัดแรกไปเกือบสามสิบคน นัดนี้อ้าวยังไงโอ้ยฟาวสิครับดอกนี้ครับโอ้สักใจครับไปชาร์จลูกสาประตูครับลูกประจำทีมของฝั่งซ้ายที่โดโดตัวเหนือกว่าหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ชำนาญการจะเล่นแบบไหนครับ เล่นเลยหรือไม่เทิดเกียรติบุญเติมต้องอาศัยประสบการณ์ครับของเทิดเกียรติแล้วครับเกมนี้บอลที่เล็กโซโตสุบารมังได้ไม่ได้ยัดขวามาเข้าเอ้ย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  ยกดอกนี้ยากหน่อยแต่เทิดเกียรติยังได้อยู่ครับอเล็กซานโดรซานโตสุบารมังให้มาที่เทิดเกียรติบุญเติมเทิดเกียรติแทงมาดอกนี้เทอร์โบเข้าไม่ถึงครับโอ้ย หกคนบุกเจ็ดคน ยังไงครับจังหวะนี้เทอร์โบนี่ใส่ขวาโอ้โห นพพรยกขึ้นมาอาแล้วครับดูขึ้นมาจับดอกนี้ดูโอ้โหดูเทิดเกียรติกระจายบอลไม่ไม่ได้ครับ วัชรินทร์ภูแสงโดนบีบนี่ครับโอ้โหดูโหเหมือนกันแต่วัชรินทร์ก็สู้อยู่สู้อยู่มาแล้วได้ไหมบอลยังอยู่ที่วีระเบียดเทอร์โบได้เลยลิศวีระเบียดเทอร์โบวีระเทอร์โบโอ้ยวีระแข็งครับ เทอร์โบล็อกลูกนี้ยังไงอ้าวไม่ได้ครับโบได้เลยลิศอ่าแล้วกันนี่ครับทีมงาน สกุลวัฒน์กับทางด้านวัชรินทร์ภูแสงครับขอโทษขอไปกันแล้ว ขอมาฝั่งขวาใส่เลยอุ้ยไม่ผ่านวิชิตเทอร์โบเลลิสโดนบีบโอ้โหกินได้สวยเทอร์โบล็อกลูกนี้ยังไง ฟาวสิครับแซนวิช เน้นแน่นอนครับ เทิดเกียรติครับ แทงมาอาแล้วครับแปดเปลี่ยนจุดแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห บอกแล้วครับว่ามีทีเด็ดลูกนิ่งครับ นี่ครับเทิดเกียรติครับ ทีเด็ดลูกนิ่งครับเซนหนึ่งบอกลูกสนุกไม่เท่าไหร่แต่ลูกนิ่งเก่งมากเลยครับดูครับการส่องไกลๆส่องไหมใส่แล้วโอ้โหจากในวงการนะครับ ดูสไตล์การเล่นและการถีบจักรของแกนะติดตามเป็นรุ่นเลทอายุที่ต้องบริหารเวลาให้ดีแทงมาดอกนี้ได้ไหมชลวุฒิมาแล้วโอ้โห ดูนพพร เช็คบ่อยเหลือเกิน ยังไงยัดมาอาแล้วครับ อิสเรศ อิสเรศแทงมาดอกนี้อาแล้วพลิกได้ไหมพลิกแล้วซ้ายซ้ายได้ไหมซ้ายยืดเยี่ยวไปอีกโอ้ยเทิดเกียรติไปตอนไหนเทิดเกียรติไปตอนไหนโอ้โห ดอกนี้ครับดูความที่ความเก่าความเจ้าเล่ห์ของเทิดเกียรติครับ แกขึ้นไปตอนไหนครับ แล้วก็เสร็จเลยครับลูกนี้เป็นสองต่อศูนย์เหลือเชื่อได้ไหมเคาะมาไม่ผ่านแล้วจิ้มจังหวะนี้อาแล้วครับได้ไหมได้ไม่ได้ คุณากรโดนบุญสมบุญสมดีเลสูงอาแล้วโดนขโมยใส่เรียบร้อยโอ้โห เอาแล้วครับนี่ครับทีเด็ดของทางด้าน ทีเด็ดครับทีเด็ดคือการบีบเพสซิ่งเอามาเล่นครับก่อนครับฉลวุฒิให้มาที่โชควิรพล บทแล้วครับยัดขวาโอ้ยไปไหนไป ยัดเข้ามา อิสเรศโอ้โหเนี่ยอุ้ยหมดเร็วเท่าวะแล้วก็บอกเวลาการแข่งขันได้ครึ่งเวลาแรกครับบอลมาที่ ยังไงไม่ผู้สินไม่ว่าอะไรครับแต่โรเลลิสให้มาอิสราเอลแทงมาดอกนี้โอ้ยไม่ได้ครับอเล็กซานโดรซานโตส อิสราเอลมาที่คุณากร คุณากรเคาะมาที่วัชรินโดนแย่อีกแล้วครับดูครับช้าไม่ได้เลยครับ ช้าดีเสร็จทางด้านชำนาญการก่อสร้างครัวหลังบ้านนะ ฟันใหญ่ใส่รายการไม่ได้นะครับ โอ้เป็นผู้เล่นที่มีขนาดฟันใหญ่สุดในทีม ยังไงครับอเล็กซานโดรซานโตสสุบราบาเรียบร้อยโอ้ยลูกนี้ตั้งใจเปิดอเล็กซานโดรซานโตสสุบราบาดูเย่ยเฮ้ยไอ้ยา โดยหนึ่งสกอร์อาแล้วครับวีรพลแปรลูกนี้เรียบร้อยบอกแล้วโอ้โห สวยว่ะสวยจริงลูกนี้โอ้โห ดูครับชลวุฒิกล้าจ่ายบอลดอกนี้ดีครับยัดแบบไดเรกเลยครับเอาแล้วครับไล่มาสองต่อสามบอกแล้วว่าคู่นี้มันมันโชควีรพล นี่ในวงการฟุตบอลคนนี้เอาเอาเพื่อนๆน้องๆนักฟุตบอลในวงการนี่เข้าทำงานเยอะมากแล้วนะครับอู้นี่ฟาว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 แล้วอู้ยกมือไหว <laughs> ยกมือไหวเอหลังลาด มันมีเอหลังลาด อย่างไรครับจังหวะนี้อิสราเอลแทงมาอเล็กซานโดรซาโตสสุบรมังล็อกหนึ่งทีฝั่งขวาครับอิสราเอลเทสุวรรณแทงมาเสาสองไม่ถึงเทิดเกียรติดูเทิดเกียรติมันขึ้นไปตอนไหนวะ อู้ตัวนี้มันหายตัวได้จริงครับ พลิกมาแล้วโอ้โหวัชรินทร์มันแล้ว ยังไงครับบุญสมมีความเร็วบุญสมมาแล้วเปิดดอกนี้ถึงไหมเทิดเกียรติดักไว้อาราคุณากรคุณากรแทงมาฝั่งขวาหลุดแล้วครับอเล็กซานโดรซาโตสสุบรมังถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงโอ้โหประตูดีว่ะเฮ้ย หรือจังหวะนี้ครับเทอร์โบยัดขวาโอ้ย อุ้ยเซฟเนี่ย เซฟนะลูกนี้เซฟนะฮะ นพพรพลิกขวาอาแล้วครับนพพร ท่าเรือยังอยู่มงดอกนี้ยัดขวาได้ไหมอุ้ยอุ้ย ฟ้าฟ้าดูก่อนดูก่อนครับตามน้ำดอกนี้ครับดูผู้สาวดูก่อน <laughs> ก็เจตนาเล่นบอลทั้งคู่ครับ ชลวุฒิแทงมาจังหวะนี้อาแล้วครับศักดิ์ชัยพลิกได้ไหมศักดิ์ชัยยังไงแทงมาชลวุฒิได้ลูกลูกนี้แจลูกนี้โอ้โห ปลายเท้าครับลูกคนไหนบอกเบอร์ด้วย ฝั่งขวามาแล้วครับตั้งป้อมยัดลูกนี้อิสราเอลโอ้โหไม่กล้ามงไม่กล้ามงขึ้นไปเทิดเกียรติบุญเติม เทิดเกียรติตั้งใหม่สุธาพรครับยัดเข้ามาอาแล้วครับโดนดักได้ครับสุธาพรมาแล้วครับบุญสมบุญสมแทงมานพนภัสยิงลูกนี้ไม่ผ่านโอ้โหโดนดักไว้อาแล้วโดนลูกโตโตได้ไหมโตมาแล้วฝั่งขวายังไงบอลยังที่ทิติอาแล้วที่ตั้งป้อมยิงลูกนี้เซฟแล้วก็ดับสองเป็นของนเรฤทธิ์ดักไว้บุญสมอิสราเอลนเรฤทธิ์ยัดมาลูกนี้ยังไงผู้สินไม่ได้ว่าอะไรครับ นเรฤทธิ์แทงมาคุณอาโสยอดอาแล้วครับแทงมาจังหวะนี้อิสราเอลชัยสุวรรณคืนมาทิติได้ไหมทิติไปอิสราเอลที่อิสราเอลยัดมาไม่ผ่านอาแล้วครับเมศักดิ์ชัยเมศักดิ์ชัยยกลูกนี้ไปแล้วครับวีระวีระหลุดขึ้นมาฝั่งซ้ายวีระหลุดขึ้นมาล็อกวีระล็อกได้ล็อกได้ยิงลูกนี้ไม่โทษเกียรติอีกแล้วเฮ้ย โทษเกียรติอีกแล้วอ่ะไม่ไม่มีเทิดเกียรติลูกนี้เฉลิมวุฒิได้ tap in ง่ายๆวีระคิดดีเลยนะครับ อู้แต่ว่าเทิดเกียรติอาจเกมดีอาร์กับฝั่งซ้ายอิสราเอลล็อกมาอิสราเอลเทศวันเปิดมาตรงนี้ได้ไหมเคลียร์ วีระ อุ้ยขาอ่อนวีระขาอ่อนไปหน่อย ยกสวยเลยครับไปแล้วก็ศักดิ์ชัยศักดิ์ชัยมีความฟิตศักดิ์ชัยเปิดดอกนี้ได้เป็นลูกคอร์เนอร์เท่านั้น เวลาเหลือไม่มากแล้ว ยัดมาสุธาพร เรียบร้อยครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ครัวหลังบ้านชำนาญการก่อสร้างเอาอีกแล้วครับ
เฮ้ย
กุลวัฒน์ครับ ให้มาที่บุญสมบุญสมมาแล้วอุ้ยไม่เอาไม่เอาหนึ่งแต้มแล้วตอนนี้จะเอาสามแต้มเลยครับ
วีระ
วีระวีระยังไงดูครับเสน่ห์ของลีกวีระพลมาแล้วเรียบร้อย วีระพล
ไอโชคเอาสมองมาวันนี้เว้ยโอ้
วีระพ
ไอโชคเอาสมองมาเฉย
ล วีระพล
เฮ้ย
นาทีแล้วมันนำสองศูนย์ชำนาญการตีเสมอสองสองครับ
เอา
ตรงนี้ยังไงอ้าวพลิกได้ครับพลิกได้แทงสวยแทงสวย
อิสราเอล
อิสเรศคุณากร
คุณกร
อิสเรศเอาโดนดักครับโดนดักครับเอากอฟิตมายังไง
เอ้ย เอ้ย
ยังไงยังไง
เอ้ยไปต่อไปต่อ
เออฟาวครับฤดูกาลนี้เปลี่ยนเป็นชำนาญการก่อสร้างแล้วได้ประทับใจเลยครับ
ไว้เปล่าครับ โอ้ถ้าชื่อซีเนียร์เนี่ยวิ่งสุฟัดอยู่แล้วล่ะเออ
ยังไงครับเทิดเกียรติชื่อนี้ทุกคนในลีกรู้ว่าซีเนียร์นี่วิ่งสุฟัดอยู่แล้วอเล็กซานโดซานโตสครับให้มาที่นโบรดิตเทอร์โบจะพลิกพลิกได้ไหมพลิกแล้วฟาวสิครับฟาว
อ่ามาแล้ว
เทิดเกียรติครับเอาละครับสั่งเทอร์โบวิ่งไปหลอก ยัดมาได้ไหมโอ้โห
โอ้ ตรงนี้เอ
ฟาวเลยผู้สินว่าฟาวครับบุญสมนะผู้สินว่าบุญสมฟาวครับเป็นสีโอ้โหมีแต่มีแต่เฉพาะลูกนิ่งหมดเลยอ่ะโอ้ครับ
อ สัญญาณมา
คุณากรครับยัดลูกนี้โอ้โหมันสูงไป มันสูงไปครับ
ได้โมงนะแต่มันนั่นแหละฮะบังคับทิศทางไม่ได้นพพร
นพพรสวยเลยครับอาเทิดเกียรติเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมโอ้ยติดบุญสมแล้วโดดโต้เลยครับแบบนี้ครับชวุฒิสากบลมาแล้วชวุฒิแทงมาให้ทางด้าน
เฮ้ย สั่นแล้วบุญสม วิระ
วีระวีระล็อกลูกนี้วีระยังได้อยู่ครับวีระเข้าขวาวีระยิงแล้วข้ามขา ยัดเข้ามาหนึ่งนาทีหลังจากนี้ได้ไหม ฟาวดีครับเข้าไม่ถึงบอลครับสกลวัฒน์เสียฟาวบ่อยไม่ดีนะครับโอ้โหได้ลูกสูตรเยอะมาก
โอ้โห ฟรีคิกหลายต่อหลายคราแล้วนะ
อยู่ไม่อยู่ครับ สามแต้มก่อนทางด้าน คุณากร เทิดเกียรติเออ อ้าว
อ้าวได้ครับได้ได้ได้ครับเออ
ผู้สินบอกว่า ยังไงครับโอ้โหผู้สินให้นะครับ ผู้สินให้นะครับ อาละครับตีเสมออาทดเพิ่มอีกหนึ่งนาที ทดเพิ่มอีกหนึ่ง สกุลวัฒน์บุญสมยกขึ้นมาได้ไหมเดอะแจ็คแจ็คได้ไหม ยกขึ้นมาครับเดอะแจ็คมงไปมาคุณากร วิรพล ให้มายังไงครับ ยังได้อยู่ลูกนี้ อุสิบอกไปลูกได้เปรียบไปแล้วครับไปแล้วแล้วก็โอ้โหสกุลวัฒน์ โอ้โห นี่ครับเข้าสกัดดอกนี่ อยู่ไม่อยู่ครับ อู้แล้วถ้วยรางวัลเมืองช้างจะเอาสามแต้มเลยครับ แทงมาบุญสมมาแล้วไม่ได้เอาครับโชควิรพลวิรพลไปได้ไหมวิรพลครับบุญสินใจโอกาสอยู่เป็นโอกาสของด้านดูครับได้ไม่ได้ล็อกหนึ่งที่คืนมาเบียดบังแล้วเอาไปลูกทุ่มครับของทางด้านชำนาญการก่อสร้างเอาเล่นเร็วเลยครับดูสมาธิดีมากสมาธิดีมากครับสกลวัฒน์ยังไงแทงมาแจ็คแจ็คเก็บอยู่ไหมแจ็คเอาสวยสวยสวยไม่ผ่านโอ้ย ได้ไม่ได้ ไปแล้วครับโอ้ลูกนี้ วัชรินทร์ล็อกหนึ่งที่วัชรินทร์ล็อกอีกสองวัชรินทร์ล็อกสามโอ้โห แล้วก็หมดเวลาครับอุ้ยมันจริงว่ะเฮ้ย
โอ้โหอยากมันอยากมันอยาก